ฉันเองไม่กล้าพอไปคิดคู่เธออย่างนั้น ขอเพียงได้พูดกันแค่นั้นถ้าเธอจะให้ ฉันมีก็แค่ใจ จะสู้อะไรกับเขา เดี๋ยวใครจะว่าเอาว่าคิดอะไรเกินตัว ฉันไม่ดีพอที่จะเป็นได้เหมือนดังเธอหวัง ฉันไม่ต้องการให้รักเธอพัง ชีวิตยังอีกตั้งไกล ฉันไม่ดีฉันโง่จะตายวันนี้เธออาจทนไหว ฉันไม่ดีฉันเซ่อจะตายไปรักคนอื่นดีกว่า ไม่ใช่ไม่รักเธอแต่ฉันควรทำอย่างนี้ ขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีเท่านี้ที่กล้าจะให้ ทั้งตัวและหัวใจ ฉันก็มีเธอเท่านั้น ขอเพียงเท่านี้แล้วกันเก็บไว้ในใจก็พอ ฉันไม่ดีพอที่จะเป็นได้เหมือนดังเธอหวัง ฉันไม่ต้องการให้รักเธอพังชีวิตยังอีกตั้งไกล ฉันไม่ดีฉันโง่จะตายวันนี้เธออาจทนไหว ฉันไม่ดีฉันเซ่อจะตายไปรักคนอื่นดีกว่า ฉันไม่ดีพอที่จะเป็นได้เหมือนดังเธอหวัง ฉันไม่ต้องการให้รักเธอพังชีวิ ตยังอีกตั้งไกล ฉันไม่ดีฉันโง่จะตายวันนี้เธออาจทนไหว ฉันไม่ดีฉันเซ่อจะตายไปรักคนอื่นดีกว่า ฉันไม่ดีหรอกโง่จะตายไปรักคนอื่นดีกว่า
สวัสดีครับแนะนำการเล่นเพลงเจียมตัวของ syam นะครับ สำหรับ intro ขึ้นเริ่มแรกนะครับผมคอร์ด intro ก็จะมีคอร์ด C E minor นะครับคอร์ด F คอร์ด C นะครับ ก็จะมาเล่น intro แบบง่ายๆนะครับผมอาจไม่ ตรงตามคีย์ต้นฉบับนะครับก็สามารถมีกลิ่นไอของเพลงนะครับผม สำหรับเริ่มต้นนะครับเบื้องต้นเราจับคอร์ด C ก่อนเลยนะครับดีดที่สายที่5นะครับผม1ครั้ง ดีดสาย5 1ครั้งต่อด้วยสายที่3สายที่2ต่อไปเราจะดีดสายที่1เอานิ้วชี้เอานิ้วก้อยกดลงที่ สายที่1ช่อง3นะครับ ถ้าเล่นต่อกัน แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยขึ้นดีดสาย ที่1สายเปล่านะครับ แล้วก็มากดลงที่เส้นที่2ดีด1ครั้ง นิ้วก้อยกดลงเส้น2นะครับ แล้วก็ปล่อยขึ้นเป็นสายเปล่าสาย2นะครับ แล้วก็เอาลงที่เส้นที่1นะครับเหมือนเดิมแล้วก็เอานิ้วก้อยขึ้นนะครับ แล้วก็มาที่เส้นที่2แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยขึ้นเส้น2แล้วก็ไป E minor นะครับผมถ้าเล่นต่อกันนะครับ ต่อไปเป็น E minor นะครับติดสายเบสนะครับผม เป็นสายที่6นะครับ 6 5 ต่อไปเราจะดีดที่สายที่4แต่สไลด์นะครับสาย4มา ดีดสายที่4กับสายที่3สาย3เป็นสายเปล่านะครับ3 4 3 4 4 3 4แล้วก็ E minor นะครับต่อไปนะครับจะเป็นคอร์ด F ดีดลง1ครั้ง F นะครับจากคอร์ด F ก็ดีดที่สายที่2นะครับผม แล้วก็ปล่อยนิ้วชี้ขึ้น แล้วก็ดีดที่สายที่3นะครับ แล้วก็ตรงนี้สาย3แล้วก็ปล่อยนิ้วกลางขึ้น ดีดให้โดนสาย3คอร์ด C ก็ลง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 ก็ได้นะครับผมง่ายๆนะครับ สำหรับวิธีการเกานะครับผมเกาแบบง่ายๆก็จะเป็นจังหวะการเกา ฉันเองไม่กล้าพอไปคิดคู่เธออย่างนั้น สำหรับการเกาตรงนี้ก็ จับคอร์ด C ก็จะเป็นสายเบสนะครับ เบส3 2 1นะครับดีดสายที่3สายที่2สายที่1นะครับเบส3 2 1แล้วก็เบส3 2 1แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับเบส3 2 1ก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ เบส3 2 1เบส3 2 1แล้วก็ไปคิดคู่เธออย่างนั้นตรงนี้นะครับจะเป็นเบสเบสเบส ไปคิดคู่เธออย่างนั้น เอาใหม่นะครับไปคิดคู่เธออย่างนั้น3 2 1ขอเพียงได้พูดกันแค่นั้นถ้าเธอจะให้ ก็คือเอาง่ายๆนะครับเบส3 2 1เบส3 2 1เบสเบสเบส3 2 1จะประมาณนี้นะครับผม ก็วิธีการเกาก็จะประมาณนี้สำหรับการตีคอร์ดนะครับก็ใช้เป็นจังหวะ ส่วนมากจะเป็นครึ่งห้องนะครับผม ฉันไม่ดีพอที่จะเป็นได้เหมือนดังเธอหวัง ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะ ลงขึ้นลง ลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงจะเป็นจังหวะครึ่งห้องซะส่วนใหญ่นะครับ ฝึกจังหวะลงลงขึ้นลงก็เล่นเพลงนี้ได้แล้วกันนะครับผม สำหรับผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ